สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวไทยจะมายำปลาดุกแดดเดียวน้ำพริกเผาสมุนไพรนะคะ ก็จะมี ส่วนผสมนะคะ ก็จะมี ตะไคร้นะคะ ตะไคร้หั่นซอยนะคะ สองต้นนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็มีหัวหอมแดงซอยนะคะ ห้าหัวหั่นซอยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็มีน้ำพริกเผานะคะ สี่ช้อนโต๊ะนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ยำให้เข้ากันนะ ปรุงรส น้ำตาลทรายนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็เกลือหนึ่งช้อนชานะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เกลือป่นนะคะ แล้วก็ยำนะคะ ก็ ยำไปประมาณสิบนาทีนะคะ จะมีรสชาติเอ่อ เอ่อเค็มนิดหวานหน่อย แล้วก็ใส่ มะม่วงหั่นซอยหนึ่งลูกนะคะ ใส่ลงไปด้วยค่ะ จะมีรสเปรี้ยวของมะม่วงนะคะ ยำ ยำ ปลาดุกแดดเดียวนะคะ สมุนไพรนะคะ จะมีรสชาติเปรี้ยวหวานเค็มนะคะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ยำปลาดุกแดดเดียว น้ำพริกเผานะคะ จะมีรสชาติ เปรี้ยวหวานเค็มนะคะ เปรี้ยวเปรี้ยวจากเอ่อมะม่วงนะคะ ยำสูตรโบราณนะคะ น้ำพริกเผานะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ น้ำยำนะคะ น้ำยำก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ น่าทานมากเลยค่ะ น้ำยำนะคะ น้ำพริกเผา ปลาดุกแดดเดียวนะคะ สูตรโบราณนะคะ ใส่สมุนไพรด้วยค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ จะมีรสชาติเค็มนิดหวานหน่อยนะคะ แล้วก็เผ็ดนะคะ แล้วก็เปรี้ยวจากมะม่วงนะคะ ยำไปเรื่อยๆสักสิบนาทีนะคะ ยำไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ ยำไปเรื่อยๆนะคะ ยำ ยำน้ำพริกเผา ปลาดุกแดดเดียวนะคะ สมุนไพรนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ใส่มะม่วงด้วยนะคะ ยำไปเรื่อยๆสักสิบนาทีนะคะ เสร็จแล้วก็ ปลาดุกแดดเดียวทอดนะคะสองตัวนะคะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะปลาดุกแดดเดียวนะคะ อันนี้เป็นปลาดุกแดดเดียวนะคะ แล้วก็จัดใส่จานนะคะ จัดใส่จานให้สวยงามนะคะ ปลาดุกแดดเดียว น้ำพริกเผาสูตรโบราณนะคะ ด้วยสมุนไพรนะคะเสร็จแล้วนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ยำสมุนไพร น้ำพริกเผาสูตรโบราณ ยำปลาดุกแดดเดียวนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ จัดใส่จานให้สวยงามนะคะ ยำน้ำพริกเผา ปลาดุกแดดเดียวนะคะ สมุนไพรค่ะ แล้วก็ใส่ ต้นหอม หั่นเป็นคำๆนะคะสองต้นใส่ลงไปเลยค่ะโรยให้สวยงามนะคะ แล้วก็ใส่ผักชีนะคะสองต้นหั่นเป็นคำค่ะ ยำปลาดุกแดดเดียวนะคะน้ำพริกเผาสูตรโบราณค่ะ แล้วก็ ถั่วคั่วนะคะ สี่ช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยค่ะ น่าทานมากเลยค่ะยำปลาดุกแดดเดียว สมุนไพร น้ำพริกเผานะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ยำปลาดุก แดดเดียวนะคะน้ำพริกเผาสูตรโบราณนะคะจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ยำสมุนไพร ปลาดุกแดดเดียวนะคะสูตรโบราณน้ำพริกเผานะคะเสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะครัวไทยหวานระรื่นได้ทำ ยำปลาดุกแดดเดียว น้ำพริกเผา สมุนไพรนะคะ ให้ช่วยให้ผู้ชมได้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อไปนะคะขอให้ เอฟ ซี ต่างประเทศและ เอฟ ซี ประเทศไทย ได้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะ